กินข้าวกับบะแซบค่ะโอเคนะครับ ปล่อยไปให้เรื่องของฐานเขานะครับครูแนนอย่าไปซีเรียสกับเขานะครับใจร่มๆนะครับ จุด สวัสดีครับพ่อบ้าน ขอบคุณนะครับพ่อบ้านพ่อสมนอนนอน นอนบอกอะไรนอนอีกแล้ว <laughs> พ่อบ้านพ่อบ้าน ไม่มีคนอยู่สวัสดีครับโค้ช โค้ชพี่ไก่นะครับ ขอบคุณนะครับโค้ชพี่ไก่ เริ่มห้าเริ่มห้าโอเคนะครับขอบคุณครับโค้ชพี่ไก่ พ่อบ้านยายอลิส ผสมนานาพ่อบ้านอ้าวไม่มีคนอยู่ <laughs> มีอยู่ โค้ชพี่ไก่สวัสดีครับพ่อสมชายโค้ชพี่ไก่เริ่มห้ามานะครับพ่อบ้านกับยายอลิสพ่อบ้านกับพี่ไก่พี่กายายอลิสก็สวัสดีโค้ชพี่ไก่มาพ่อบ้านกับคุณแนนคุณแนน โค้ชพี่ไก่กับพ่อบ้านยายอลิสค่ะ คุณยายอลิสก็สวัสดีพ่อบ้านมาครับพ่อบ้านสวัสดีพ่อสมชาย ทาแป้งอย่างพ่อสมทาแป้งอย่างทาแล้วครับ ทานแล้วครับทานแล้ว